โรคกรดไหลย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะ เวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดทำหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมา
อืมอืม อื
แต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อม
ม
พอเวลากรดที่ไหลย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็มาทำให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคือง เพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้มปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะ
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันมีแต่การใช้ยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยาลดกรดแล้วก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้
อืม
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยต้นเหตุจริง ๆ มันต้องมาลดการอักเสบที่มันเกิดไอการตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มี
อืม
จนกระทั่งเรามาพบว่าขมิ้นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกรดตรงนี้ได้ขมิ้นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
นะครับทานเข้าไปส่วนใหญ่เราถ่ายเป็นอุจจาระไปหมด แล้วก็ประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมานะฮะผมกับดรโยจิเอซุเระเนี่ยเราได้ทำวิจัยเรื่องนี้จนเราประสบความสำเร็จเป็นคนแรกๆของโลก
อืม
นะครับคือเอาสารเคอร์คูมินอยด์ในขมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทำอยู่รูปที่ละลายน้ำสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรามาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มขมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเพราะว่าหนึ่งไปต้านการอักเสบแล้วก็มันช่วยในการขับลม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับขมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะตรงนี้ด้วย
อืม